ทุกคนวันนี้ผมจะมา บอกวิธีการเติมลมยางให้ถูกนะนี่38เดี๋ยวเราไปเติมรถกัน รถ Toyota Sienna ของเราคันนี้นะคะที่กำลังจะเอาไปอัมพวานะทุกคนเราจะเอาไปซิ่งที่อัมพวาจับอย่างนี้ทุกคนแล้วก็ยัดลงไปเลยยัดเข้ารูยัดปุ๊บ แล้วก็รอดู โอ้โห เติมอยู่เติมอยู่ตัวเลขมันจะวิ่งขึ้นทุกคนลองดูตัวเลขดิมันจะวิ่งขึ้นเรื่อยๆ
แต่ตอนแรกเท่าไหร่นะพี่
20 กว่า25ตอนนี้32แล้ว 37แล้วเราติดไว้38นะทุกคนอันนี้39รอมันปล่อยลมก่อนมันจะดังติดติดติดเนี่ยพอมันดังอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็ดึงออก ต้องรอมันดังก่อนนะไม่ใช่เราตั้งไว้38แล้วให้ตัวเลขมันเด้ง38ปั๊บเราดึงออกเลยไม่ใช่เราต้องรอมันดังก่อนมันจะมีเสียงดังติดติดติดเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ฝั่งนี้ เปิดจุกก่อนนะฮะ เปิดจุกเสร็จปั๊บแล้วเสียบเลยนะฮะทุกคน รู้สึกถึงอะไรไม่รู้